สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เก็บของไปตลาดเรียบร้อยแล้ว บงคุณยายได้หยังมา
โอ้ย
สมปิ
เอาควายเข้าสวนเอาควายเข้าโฮม
ควายเข้าห่ม
ไปก็เห็นมากสิดา
ผู้ย้ายอยู่หรอ
คุณพี่น้องมึงดู
คันยังตัดบ่หมดคำยายว่าบ่ต้องเอาไปหลาย มื้ออื่นยังตัดใหม่อีกงามงาม
คุณนะ
เบิ่ง งามแท้
มันเป็นหน่วยงามๆไปเลย
เสียดายสะอ่อนก็เลยเอามาอีก
อ่อนนะ
ผักหวานตัดสองสามต้นนี้
คุณนะ
ผิวอย่างงาม ห่อใดมันก็งาม นี่เขาไอ้ซอย กรอบนอกนุ่มในคัดแบบนี้ให้น้องจ้านี่สุกเต็มทีอีกจักน้อยก็อ่อนละ
อ่อน
อีกสองสามแดดก็อ่อนละสุกขาวๆแบบนี้ฮะ
เมื่อมัน
แต่ตอนนี้กรอบนอกนุ่มในนี่
อ่อน
ผิวงามงาม ตัดสองสามต้นหนึ่ง นี่โอ้ยท่านขายสงกรานต์พี่น้องจ้าหมักนาวคุณยายเริ่มใส่มองม่องผู้น้ำเป็นน้ำนึกว่าสิบ่ท่านขายแล้วโอ้ยมันหอนเนาะ มันหอนมันก็เลย สุกไว โลละหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบบ่ยาย
หกสิบ
โลละหกสิบบาทตลาดพี่น้องจ้า มาซื้ออยู่สวนคุณยายขายให้ห้าสิบบาท ใส่ปิ้งปิ้งน้ำเป็นน้ำ เก็บเรียบร้อยแล้วได้ไปคู่หนึ่งเอามือนี่ไปคู่หนึ่งเมื่อวานก็เอาไปคู่หนึ่งเมด
คุณนะ กล้วยก็สุกพอดีเลยมันนี้วันศีล
นี่ผักหวานมือนี่ของคุณยายหลาย
กล้วยประมาณสี่กิโลถูกป่ะวันนี้
ผักหวานผักหวาน สะอ่อนมักนาว
แล้วขยะคนไปที่ไหนฮะขยะ ไปเผา
สะอ่อนมักนาวสะอ่อนมักนาว
ผู้ผู้ผู้เขาไป ข้างพระค่ะบอกอืม
มักนาวคุณยาย อันนี้มักบวบเม็ด อันนี้บวบเม็ดพี่น้องจ้าแกงใส่ผักหวาน บวบเม็ดแกงใส่ผักหวานเมื่อวานเนี่ยละไข่หมด กินเกือบบ่หมด เบื้องนี่คุณยายได้กล้วยหอมทอง สุกท่านนั้น สุกท่านวันพระวันศีลพี่น้องจ้านี่ มันหน่วยวีหนึ่งนี่สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้ายาย
ของเปได้แล้วบ่
ว้าแปดสิบบาทนะคะยายแปดสิบได้บ่นี้หรือยายขายร้อยบ่
อันนั้น
ตัวนี้
โอ้ยขายร้อยไปแล้วเนาะตอนนี้สี่กิโล
เพราะ วะ ร้อยพี่น้องจ้า ร้อยร้อยร้อยหวีนี่ฮะคุณยายสิขายร้อยกับแปดสิบกล้วยหอมทองคุณยาย มีอยู่สองไซส์ อันนี้ก็ร้อยบ่ อันนี้แปดสิบนะยายเนาะ ได้ร้อยอันนี้ค่ะ โหมัน
นี่จะไปตัดเจอนำมาบ่ม
สุกแล้วชุดนี้สุกหมดมื้อนี่พี่น้องจ๋า แล้วก็ยายสิไปเอาอีกชุดใหม่เพราะว่าบ่มหลายบ่ได้ บ่มหลายบ่ได้มันเอาไปบ่ทัน
เอาไปบ่ได้
มันเอาไปบ่ทันเพราะว่ามันแดดฮ้อนแบบนี้สองมื้อมันก็สุกล่ะ ที่มนิสาแบกมามื้อนะ นี่ละที่แบกมามื้อนะฮะ สองมื้อสุก คุณยายสิไปขายมื้อแลงนี่แหละเพราะว่าวันพระมื้ออื่น ขายดีมะกล้วย มะกล้วยก็ขายดีโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนสี่ห้ามื้อละ ฮ้อนยังบ่ได้มัดดอกไม้อยู่มนิสาตัดดอกไม้มาเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะมัดดอกไม้ ของไปตลาดคุณยายหลาย อันนี้ก็แตกดีดีเนาะยายเนาะเอาไปมือละสองมัดสามมัด หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเก็บซุมือพี่น้องจ้า เก็บซุมือคุณยายสิซ่อม ซ่อมให้มันเท่ากันเท่ากันแล้วก็ตัด มัดอย่างงาม ยี่สิบบาทกำหนึ่งเต็มกำพอดีกำบักไง นี่ดอกขจรได้แบบนี้ ดอกขจรก็เก็บทุกวัน ดอกขจรงามๆเลย งามๆเลย บานแน่บ่บานแน่ ดอกขจรแล้วก็พักอันนี้หันพัก โหระพากับใบพะอีตู่อยู่นี่ อันนี้มักซิดา มักซิดาก็เอาไปบ่หลายคุณยายว่ามื้อนี้ว่าอาทิตย์คนบ่หลาย ก็เลยไปสี่ห้าโลก็พอตัดซุมื้อ ตัดเอาแต่ดอกงามๆมันหมากงามๆมันหมากขาวๆมันนี่คุณยายยังบ่ได้มัดเลยนี่ อันนี้ชะอม ตัดมาให้คุณยายมัด เดี๋ยวคุณยายสิมัดชะอม ชะอมก็ได้สองห่อใหญ่ เดี๋ยวสิมัดดอกไม้ให้คุณยายสิเทียงล่ะ เดี๋ยวจะทำเตรียมของให้คุณยายก่อนนะคะโอ้สะอ่อนมักซิดานี่เด้ มันหอนพี่สังพี่สังกระซุกนี่โอ้ยท่านขายสงกรานต์ ท่านขายสงกรานต์ท่านขายสงกรานต์มักซิดากา สุกงามแท้ๆยังห่อบ่แล้วอยู่ห่อสิเป็นอาทิตย์ละ ทุ่มหมดหลายร้อยละ อืม สะอ่อนมักอันนี้ก็สะอ่อนมักอัน หนาวเก็บเอาเก็บเอาค่ะมันดก ยังดียังได้ทานขาย
เอาเลยบ่
เออ ก็เอาใดอันใดก็นิ่มๆหมดล่ะ คักมักนาวคุณยาย ใส่มองๆใส่เนี่ยอันยามแมลงเลี้ยงควายแห้งแหนมคัก แหนมไปใส่มงปิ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 งอยู่ มันแก่เห็น มันแก่แล้วเห็นไหม มันบ่ได้เขียว มันแก่มันสิใสน้ำนี่เป็นน้ำเลยโอ้ยสะอ่อน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเตรียมของให้คุณยายไปตลาดละ เตรียมของให้คุณยายผักหวานก็งามงามเนาะโอ้ย ผู้เขายากก็ยากบรรเทาพอบ่ยาก เอาออกมาอวนเอาออกมาอวดเอาออกมาอ้าง ผู้ยาก
หวง
เอาออกมาอ้างผู้ยากเด้อมนิสาสิบ่ยากบ่เคยกินกินอยู่มันออกแรกๆพุ่นละก็แล้วเราก็บ่คิดยาก แกงผักหวานเมื่อวานนี่คุณยายก็แย่ไข่มดแดงให้กับเมื่อก้อยไข่มดแดง เดี๋ยวแม่น้องพลอยมาสงกรานต์ยังสิแกงอีกเธอหนึ่งผักหวานอยู่หน้าเฮือน กำลังแตกซ้ำนี่ละ กำลังแตก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มะกรูดบ่ได้เก็บบ่มันมันบ่มี
ยังบ่มีได้ซ้ำหันละ เมื่อวานเก็บหลาย